ผมว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาได้เป็นประธานาธิบดีสองสมัยของสหรัฐเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม
เพราะเป็นประธานาธิบดีของประเทศมหาอำนาจ นะอันดับ หนึ่งหรืออันดับสองของโลกเนี่ย ถือว่าสุดยอดของชีวิตแล้วที่เขาบอกว่าเขาต้องการ Nobel Prize เนี่ยเขาเป็นการข้ออ้างไม่ให้เขาเสียฟอร์มไงว่าเฮ้ยมึงไม่เป็นกลางนี่หว่ามึงมายุ่งเรื่องอะไรไหนมึงบอกมึงไม่เกี่ยวเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองที่เกิดของสามศาสนานะคุณนุศาสนาคริสต์ศาสนาฮิบรูแล้วก็ศาสนาอิสลามทั้งหมดเนี่ยเป็นการสร้างละครขึ้นมาเพื่อไม่ให้ชาวโลกด่าเขาเพราะจีนเนี่ยเขาต้องการเอากัมพูชามาเป็นด่านหน้าเขาก่อนที่อเมริกาจะปิดช่องแคบมาลากาใช่ไหมอย่างน้อยถ้าเขารบกับอเมริกาตรงช่องแคบมาลากาเขาก็มีกัมพูชาเป็นฐานเนี่ยคราวนี้สหรัฐจะครองความเป็นมหาอำนาจเดี่ยวแบบสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้ไหมหรือจีนจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเดี่ยวต่อไป
อิสลาม อืม
เราก็ต้องติดตามดูฮะ
มาที่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับซึ่งเขาคาดหวังว่าเขาอยากจะได้รางวัลโนเบลไพรส์สาขาสันติภาพแต่ดูเหมือนว่า จะปลิวไปแล้วอะครับท่านมองเรื่องนี้ยังไงอะครับ
ผมมองแบบนี้นะครับคือผมว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาได้เป็นประธานาธิบดีสองสมัยของสหรัฐเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม
เพราะเป็นประธานาธิบดีของประเทศมหาอำนาจ นะอันดับ หนึ่งหรืออันดับสองของโลกเนี่ย ถือว่าสุดยอดของชีวิตแล้วไอ้ Nobel Prize เนี่ยมันเทียบไม่ได้หรอก แต่ผมว่าผมอ่านแบบนี้นะ
ครับ
การที่ทรัมป์เอา Nobel Prize มาอ้าง เพราะเขาต้องการเข้าไปแบบไม่โดนด่าในการเข้าไปหยุดยิงให้เจรจาหยุดยิงทั้งยูเครนทั้งอิสราเอล เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราต้องยอมรับแล้วว่าวันนี้เนี่ยสงครามของรัสเซียยูเครน4ปีนะเข้าปีที่4เนี่ยสงครามอิหร่านอิสราเอลเนี่ยเข้าปีที่3เนี่ย ทางฝ่ายพันธมิตรด้านสหรัฐเนี่ย เสียเปรียบนะ
อืมครับ
คราวนี้ทำเนี่ย ทำก็บอกว่าทำไม่ได้ยุ่งเลยอเมริกาไม่ได้ยุ่งกับสองสมรภูมินี้เพราะนั้นการที่เขาบอกว่าเขาต้องการ Nobel Prize เนี่ยเขาเป็นการข้ออ้างไม่ให้เขาเสียฟอร์มไงว่าเฮ้ยมึงไม่เป็นกลางเลยว่ะมึงมายุ่งเรื่องอะไรไหนมึงบอกมึงไม่เกี่ยวนะผมมองแบบนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะถ้าทรัมป์อยากได้ Nobel Prize นะสิ่งที่ทรัมป์ควรจะต้องทำ มากกว่าการที่ให้ รัสเซียยูเครนหรืออิหร่านอิสราเอลหยุดยิงคือ การเข้าไป ห้ามอิสราเอลเนี่ย ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซาคุณรู้ว่าจริงป่ะ
จริงจริง
อันเนี้ยคนทั้งโลกเห็นแบบชัดๆแต่ทำไม่พูดซะแอะเลยแล้วแถมยังให้เนทันยาฮูเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออกในทำเนียบขาวถูกไหมฮะ ทั้งที่เนทันยาฮูเนี่ยถูกตัดสินนะว่าเป็นอาชญากรสงครามนะคุณโนโดยศาล ICC จริงป่ะครับ
จริงครับ
เพราะนั้นผมมองแล้วทำเขาไม่ได้สนหรอกตัวนี้แต่เขาเอารางวัล Nobel Prize น่ะ มาเป็นเกราะป้องกันตัวเขาว่าเฮ้ยที่กูยุ่งทั้งหมดเนี่ยกูอยากได้ Nobel Prize คุณนึกว่าป่ะแต่การกระทำเขาเนี่ยถ้าเขาลงมาเนี่ยแล้วเขาให้ปาเลสไตน์กลับมาอยู่ที่เดิมเขาไล่อิสราเอลไปว่าเฮ้ยมึงอย่ามาฆ่าคนแบบนี้แล้วมันเป็นกฎกติกาของ UN ว่า two state solution ที่ตกลงกันมาแล้วว่าให้สองประเทศเนี่ยอยู่โดยให้อิสราเอลเนี่ยอยู่แถวบริเวณก็เรียกว่าดินแดนของจัฟฟา ก็คือ เยรูซาเล็มเทลอาวีฟไฮฟาพวกเนี้ยนั่นนะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะ เขาถึงเรียกเป็นภาษาอาหรับว่าจัฟฟาเพราะว่าเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองที่เกิดของสามศาสนานะคุณนุศาสนาคริสต์ศาสนาฮิบรูแล้วก็ศาสนา
อิสลาม
อิสลาม ครับ นั่นแหละแล้วก็เขากำหนดให้ปาเลสไตน์เนี่ยมาอยู่ที่ ดินแดนปาเลสไตน์ นะตั้งแต่ยัสเซอร์อาราฟัตอ่ะ แล้วไปมาอิสราเอลลุกล้ำมาเรื่อยๆจนปาเลสไตน์ตกทะเลแล้วจะตกทะเลอยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็ไล่กระทืบยิงโรงพยาบาลยิงโรงเรียนฆ่าเด็ก ทำไม่พูดสักคำเลย นะแล้วการที่ทำเนี่ยเข้ามาสั่งให้เรากับเขมรหยุดยิงแล้วตอนนี้ก็มาบอกว่าจะเป็นกลกลางเจรจาผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้องการมีบทบาท
นั่นน่ะสิครับ
ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เพราะก็ต้องการทั้งเราและกัมพูชาเนี่ยให้สหรัฐเนี่ยตั้งฐานทัพเพื่อปิดล้อมจีนคุณนุ เพราะนั้นผมว่าทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้เสียใจสักนิดหนึ่งเลยที่เขาไม่ได้ Nobel Prize ทั้งหมดเนี่ยเป็นการสร้างละครขึ้นมาเพื่อไม่ให้ชาวโลกด่าเขานะเพราะเขาเข้ามาหยุดยิง ประเทศนู้นโทรไปหยุดยิงประเทศนี้โทรมาหยุดยิงประเทศเรากับกัมพูชาแล้วตอนนี้ จะมาเป็นตัวการในการเซ็นโดยอ้างว่าโดยมีข้อแม้ว่าห้ามจีนเข้าร่วมด้วยนะคุณนุ มันเห็นชัดอยู่แล้วอะว่าเขาต้องการ
เออใช่
เอาอาเซียนออกจากจีนแล้วก็จะปิดล้อมจีนคุณนุเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขามาไกล เขาต้องหาที่พักพิงเขาอะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะจีนเนี่ยเขาอยู่ที่เมนแลนด์ถูกไหมครับอยู่ที่แผ่นดินใหญ่นะครับมีแค่นี้อ่ะผมอ่านแค่นี้จะผิดหรือถูกท่านผู้ชมฟังก็ไปวิเคราะห์
อืมอ่ะพูดง่ายๆก็คือเอารางวัล Nobel Prize เนี่ยเป็นบัตรสทรฮะจะได้ไปสทรเสือกกับเขาทุกที่ทุกเรื่องอ่ะใช่ไหมฮะท่าน
เพราะคุณนุคิดดูนะว่าการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐสองสมัยเนี่ยผมว่า มันมีศักดิ์ศรีหรือมีอะไรมากกว่า Nobel Prize เยอะอะถูกไหมครับ เขาเป็นประธานาธิบดีของ superpower ของโลกอะถูกไหม มันศักดิ์ศรีมันเหนือกว่ารางวัล Nobel Prize อะผมบอกให้อะ
ครับ
แล้วเขาจะมาสนใจอะไรแต่เขาเอา Nobel Prize มาเป็นข้ออ้างเพื่อไม่ให้โลกประณามเขาอะ ว่าเขาเข้าไปยุ่งทุกเรื่อง แล้วก็ยุ่งแบบว่าเข้าข้างด้วยนะ
มาที่ประเทศจีนนะฮะท่านภายในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าทัวร์จะไปถล่มที่ประเทศจีนอีกแล้วครับที่ทูตจีนประจำกัมพูชาออกมาบอกว่าจะช่วยกัมพูชาในการปกป้องอธิปไตยของกัมพูชาครับท่านมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็คำถามเนี่ยมันก็ต่อเนื่องอย่างที่ผมตอบเรื่องทรัมป์อ่ะคือทรัมป์วันนี้ ต้องการพันธมิตรในอาเซียนเพื่อปิดล้อมจีน จีนก็รู้ว่าเขาก็ทิ้งทั้งไทยทั้งกัมพูชาไม่ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยไปเสนอตัวกับเขาไงเขาถึงลงทุนให้แล้วก็มาแล้วเขาก็เอาเรือมาไว้ไงเพราะไอ้เรือฟริเกต2ลำเนี่ยเขาไม่ได้กะให้กัมพูชา เขาเอาไว้คือ ไว้สู้กับสหรัฐถ้าสหรัฐปิดช่องแคบมาลากา เพราะคุณนุชต้องเข้าใจนะไอ้ ขีปนาวุธที่ติดทำลายเรือผิวน้ำกับทำลายเรือดำน้ำเนี่ยสำหรับไอ้เรือ2ลำที่กำลังจะมาจอดซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ด้วยนะคุณนุ
อืมครับ
มันมี password นะคุณนุในการใช้ตอร์ปิโดพวกเนี้ยแล้วผมเชื่อว่าจีนเขาถือ password ตัวนี้ที่เป็นคำสั่งยิงอ่ะ เพราะจีนเนี่ยเขาต้องการเอากัมพูชามาเป็นด่านหน้าเขาก่อนที่อเมริกาจะปิดช่องแคบมาลากาใช่ไหมอย่างน้อยถ้าเขารบกับอเมริกาตรงช่องแคบมาลากาเขาก็มีกัมพูชาเป็นฐานเนี่ยถูกไหมครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก่อนที่ถ้ากัมพูชาถ้าสหรัฐเนี่ยหลุดมาจากช่องแคบมาลากาเขาก็มีกัมพูชาเป็นด่านหน้าก่อนที่สหรัฐจะทะลุเข้าทะเลจีนใต้ เพราะเขารับแค่กองเรือที่7ที่มาจากกวมเนี่ยเขาก็เหนื่อยแล้วแล้วทางเหนือเขาเนี่ยก็มีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นพันธมิตรกับสหรัฐคุณนุ อันเนี้ยมันเป็นยุทธศาสตร์คือไอ้ฮุนเซนนะมันสำคัญตัวผิดอ่ะแล้วเขาก็หลอกใช้มันคุณนุก็อย่าป่ะเพราะการที่เขามาตั้งฐานทัพเรือแบบเนี้ย ผมถามว่าถ้าอเมริกามายิงจรวดเข้ามาเนี่ยจีนเขาเอาเรือออกใครซวยอ่ะคนกัมพูชากับไอ้ฮุนเซนน่ะซวย เอาคุณนุคือไม่ต้องเชื่อผมนะ บางคนก็อาจจะหาว่าผมอวยจงอวยจีนนี่ผมวิเคราะห์คือผมวิเคราะห์ตามที่ผมคิดจะผิดหรือถูกประชาชนก็ฟังผมไปแล้วก็ไม่ต้องเชื่อผมก็เอาคำพูดของผมเนี่ยไปคิดว่าเอ๊ะไอ้พลเอกคนนี้มันมั่วหรือเปล่า นะครับเพราะระบบประชาธิปไตยอย่างเราเนี่ยนะเรามีการออกสื่อแบบเสรีเนี่ยเราก็คิดเราอ่านได้จะผิดหรือถูกกาลเวลาเป็นเครื่องตัดสินคุณนุ
งั้นก็แสดงว่าเราต้องเข้าใจประเทศจีนว่าเขาจำเป็นที่เขาจะต้องมีกัมพูชาไว้เป็นฐานทัพแล้วก็เขาจะต้องเลี้ยงกัมพูชาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็อย่าไปถล่มประเทศจีนเพราะว่าเขามีเหตุผลของเขาเขาไม่ได้เข้าข้างกัมพูชาเพื่อที่จะมาจัดการกับประเทศไทยผมพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
คือผมห้ามไม่ได้หรอกความคิดคุณนุนานาจิตตังไงแต่ว่าก่อนที่ท่านจะในสถานการณ์โลกที่มันสุ่มเสี่ยงจะเกิดสงครามใหญ่เนี่ยคุณต้องใช้สติและคุณต้องใช้ข้อมูล ที่ผมบอกคุณไม่ต้องเชื่อผมไงคุณก็ไปหาข้อมูลคนอื่นแล้วมาฟังดูได้ว่ามันเป็นไปได้ไหมคุณนุ คือจีนเนี่ยก็ไม่มีทางยอมเสียเราเหมือนกันหรือยอมเสียกัมพูชาเหมือนกัน แต่เราเองต้องมีจุดยืนคือเราต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์คือเราจะต้องไม่ให้มหาอำนาจชาติไหนมาใช้เราเป็นฐานทัพเด็ดขาดเพราะที่ผมบอกว่า สงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้าเนี่ยอาวุธที่เป็น สิ่งที่น่ากลัวสุดเนี่ย คือจรวดคุณนุ มันเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่จะตัดสินการแพ้ชนะของสงครามครั้งต่อไป คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะเครื่องบินใบพัดกับรถถังเนี่ยเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่ตัดสินการรบแพ้ชนะสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเรือทุกเครื่องบินเนี่ยเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ตัดสินแพ้ชนะนะครับเพราะแต่ว่าสงคราม ครั้งต่อไปเนี่ยก็คือจรวดคุณนุเพราะเราเห็นอยู่แล้วทั้งยูเครนนะสงครามรัสเซียยูเครนทั้งสงครามอิหร่านอิสราเอล Iron Dome มาที่คุยนักคุยหนาว่าแน่ๆยังพังยับเยินเลยทั้งไฮฟาทั้งเทลอาวีฟ
ถ้าจรวดเป็นอาวุธที่สำคัญนะฮะท่าน มันเกี่ยวข้องกับการที่ประเทศจีนเนี่ยมีการจำกัดการส่งออกแร่เอิร์ธนะฮะแร่หายากออกไปทั่วโลกเนี่ย มันเกี่ยวข้องกันไหมฮะแล้ว
ไม่ครับ
มันเลย
กรณีที่จีนเนี่ยไม่ให้ส่ง rare earth เนี่ยเพราะจีนต้องการ บีบสหรัฐเพราะถ้าสหรัฐไม่มี rare earth เนี่ยคุณนุรู้ป่ะทั้งเครื่องบินทั้ง คอมพิวเตอร์ทั้งมือถือ หรืออาวุธทั้งหลายเนี่ยเสร็จเลยนะเพราะ rare earth เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไปทำชิปนะครับก็คนละหมัดอ่ะใช่ไหมสหรัฐตั้ง tariff ของจีนขึ้นภาษีจีนจีนบอกนั้นกูไม่ส่ง rare earth มึง หรือสหรัฐบอกว่าสั่งประเทศบริวารว่าห้ามส่งเซมิคอนดักเตอร์ให้กับจีนวันนี้จีนก็บอกกูไม่เอาก็ได้กูคิดกูเองซึ่งตอนนี้มันเข้ามาใกล้สหรัฐแล้ว จากที่จีนเนี่ยไม่สามารถผลิตชิปได้เลยตอนนี้จีนเริ่มจาก7นาโนแล้วเขาบอกว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยจะขึ้นมา3นาโนซึ่งมาไล่ตูดสหรัฐแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้จีนเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนจาก AI เป็นระบบควอนตัมคุณนุ ก็คือสู้กันคนละหมัดอะตอนนี้เพราะว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ นะวันนี้มันมีมหาอำนาจสองขั้วชัดเจน เราก็ลองติดตามต่อไปว่า ทั้งมหาอำนาจสองขั้วเนี่ยใครจะมาเป็นอันดับหนึ่ง ถูกไหมครับอันดับสองก็คงอาจจะไม่มีมันอาจจะเป็นมหาอำนาจเดี่ยว คราวนี้สหรัฐจะครองความเป็นมหาอำนาจเดี่ยวแบบสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้ไหมหรือจีนจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเดี่ยวต่อไป เราก็ต้องติดตามดูฮะเพราะประเทศเล็กๆอย่างเรายังไงก็ได้รับผลกระทบกระเทือนแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณนุไม่ยอมให้มหาอำนาจไหนมาใช้ฐานเราเป็นฐานทัพเนี่ยจรวดมันยิงข้ามหัวเราไปข้ามหัวเรามาอาจจะมีตกลงมาบ้างก็เล็กน้อยอ่ะแต่ถ้าคุณให้ตั้งฐานทัพเมื่อไหร่คุณรับเต็มๆ
ก็คงไม่มีรัฐบาลไหนให้อเมริกามาตั้งฐานทัพใช่ไหมครับเห็นว่าปฏิเสธเรื่องฐานทัพที่พังงาไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับท่าน
ก็ผมว่ารัฐบาลไหนลองให้ตั้งเนี่ยผมว่า รัฐบาลนั้นจะถูกไล่ก่อนที่จะไอ้จรวดจะมา คุณเข้าใจไหม ใช่ไหมเพราะเราเห็น ไอ้ศักยภาพมาแล้วคุณนุ มันแม่นมันเร็วแล้วก็แรงแล้ว ทางฝ่าย ทั้งสองฝ่ายเนี่ยถ้านับรวมกันมีเป็นล้านลูกอ่ะคุณนุ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราจะหลบยังไงเพราะเรามีแต่บั้งไฟพญานาคอ่ะเราไม่มีแพทริออตไม่มีทาร์ตอ่ะ ไม่มี Iron Dome อ่ะใช่ไหมฮะเรามีแต่บั้งไฟพญานาคอ่ะแล้วคุณจะไปสู้กับไอ้ hypersonic ความเร็ว10 มัค12 มัค15 มัคได้ยังไงอ่ะคุณนุแล้วมันยิงขึ้นมาไอ้ hypersonic เนี่ยมันยิงขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะพอ GPS มันจับปุ๊บถึงที่หมายปุ๊บมันลงทางดิ่งอ่ะแล้วบวกแรง G อ่ะแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะคุณนุคิดดูเลยลงทางดิ่งอ่ะ นะแล้วบั้งไฟพญานาคจะขึ้นไปทันหรือเปล่ากว่าจะจุดอ่ะกว่าจะวิ่งขึ้นไปอ่ะถูกไหมครับ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนะครับพลเอกรังษีนะครับกิติยาทรัพย์หัวหน้าภาคเศรษฐกิจนะครับที่มามองสถานการณ์โลกให้เราได้เข้าใจกันนะครับท่านอยากจะฝากอะไรกับคนไทยไหมครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วครับที่บางคนไทยหลายคนใจร้อนเหลือเกินนะครับกดดันทหารเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีท่านอยากจะฝากอะไรนิดนึงไหมครับ
ผมมองแบบนี้วันนี้เนี่ยสถานการณ์ขนาดนี้นะฮะ การติดตามสนใจของประชาชนคนไทยทั้งประเทศความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยผมว่ารัฐบาลอนุทินไม่กล้าฆ่าตัวตายด้วยการเพิกเฉยแต่จะเข้ายังไง นะกองทัพก็ไม่มีทางอยู่ได้นะถ้าเกิดไม่ทำรอบนี้มันเป็นภาคบังคับจริงๆเพราะมัน คือเอาง่ายๆอ่ะ มันเป็นความชอบธรรมถูกต้องของเรา 100% นะแล้วก็มันบุกรุกเรามา 46 ปีเนี่ย เราต้องทำแน่ๆแต่ว่าให้โอกาสนะทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพว่าเวลาอาจเราอย่าไปบีบเขาเราดูเขาไปเรื่อยๆนะครับเพราะวันนี้ที่ผมดูเนี่ยการที่เขาเริ่มจากการกู้ระเบิดเนี่ยก็เป็นการที่จะเปิดทางเอากำลังเข้าไปบังคับใช้กฎหมาย นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการทำครั้งนี้มันต้องรอบคอบเพราะว่าเราไม่อยากให้สูญเสียทั้งฝ่ายเรากับฝ่ายกัมพูชา แต่ผมเชื่อว่าเราเตรียมแผนไปหมดแล้วก็อดใจนิดนึง ผมทราบไหมว่าท่านใจร้อนผมก็ใจร้อนนะ ผมก็อยากให้มันจบๆไปผมอยากจะเห็นภาพคือ คนไทยที่มีเอกสารสิทธิ์ที่บ้านหนองจานกลับเข้าไป นะครับมีการสร้างรั้วเป็นโมเดลนะเอาคอนเทนเนอร์คุณการไปตั้งนะครับแล้วก็คนเราก็ทำมาหากิน ได้ในพื้นที่ที่เป็นของเราแล้วภารกิจเนี้ยถ้ามันสำเร็จเนี่ยพื้นที่ต่อไปเนี่ยไอ้บ่อนสองบ่อนเนี่ย ต้องเป็นรายต่อไปนะครับรวมถึงปราสาทคณาหรืออะไรอีกสารพัดเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะต้องร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเพราะนั้นขอให้ท่าน อดใจดูอีกสักพักหนึ่ง นะผมว่าไม่นานรอบนี้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณอนุทินเอ่ยทหารเอ่ยเนี่ยเขาก็ เครียดหนักอะตอนเนี้ย นะว่ามันเขาต้องการจบแบบสวยๆอะแต่ถ้าสุดท้ายแล้ว ถ้ามันปะทะเนี่ยผมเชื่อว่ากองทัพเราก็พร้อมปะทะนะครับเพราะผมมองแล้วเขาเตรียมไว้ทุกอย่างนะทั้งบกเรืออากาศ นะครับแล้วถ้าเกิดเขาทำไม่ได้เราค่อยมาด่ากัน
ครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณท่านนะครับพลเอกรังสีกิติยาทรัพย์ขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับอ่ะ ก็ต้องบอกว่า รอมา 40 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ทุกอย่างจะสวยงามแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ ทหารรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ยทุกคนร่วมใจเพื่อที่จะเอาอธิปไตยของประเทศไทยกลับคืนมานะครับ เราอยากเห็นภาพเหมือนกันทั้งประเทศนะครับว่าเจ้าของที่ดินทำกินเนี่ยชาวบ้านเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่เอกสารสิทธิ์ของเขาอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็กัมพูชาทั้งหมดต้องออกไป เราอยากเห็นภาพตรงนั้น รวมไปถึงการสร้างกำแพงที่จะเกิดขึ้นในลำดับถัดไป รวมไปถึงตู้คอนเทนเนอร์ของคุณกันจอมพลังนะครับ ที่จะมาเป็นกำแพงอีกชั้นหนึ่งนะครับ นอกจากรั้วลวดหนามเราอยากเห็นใกล้ๆนี้เราจะได้เห็นกัน เพราะฉะนั้นอดใจรอสักนิดนึงนะครับอย่ากดดันกันนะครับ เราพวกเดียวกันนะครับทางประเทศไทยเราต้องรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน สามัคคีคือพลังของประเทศไทยนะครับ ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ